สวัสดีค่ะทุกคน ยินดีต้อนรับเข้าสู่ช่อง CUNews วันนี้หิมะตก เราจะพาทุกคนไปเรียนรู้ชีวิตโลกใต้หิมะกันค่ะ บางครั้ง ความสุขก็มาแบบเงียบๆ ความสุขที่เรียบง่าย ใต้หิมะอังกฤษ ถ้าตอนนี้คุณกำลังฟังเสียงนี้อยู่ เราอยากให้คุณไม่ต้องรีบไปไหน ไม่ต้องตั้งใจฟัง ไม่ต้องเข้าใจทุกคำ แค่หายใจช้าๆ เราจะพาทุกคนเข้าสู่บรรยากาศธรรมชาติอีกรูปแบบหนึ่ง แล้วปล่อยให้ภาพของหิมะที่อังกฤษ ค่อยๆ ปรากฏขึ้นในใจ วันนี้เราไม่ได้มาเที่ยวเพื่อเก็บภาพ เราแค่มาอยู่กับธรรมชาติ และความสุขเล็กๆ ที่ซ่อนอยู่ในนั้น ธรรมชาติที่สอนให้ช้าลง ใต้หิมะสีขาว ธรรมชาติของอังกฤษดูอ่อนโยนขึ้น ต้นไม้ ยืนนิ่ง ไม่เร่ง ไม่ไหว ทุ่งหญ้า พักตัวเองใต้ผ้าห่มสีขาว ไม่มีใครรีบ และไม่มีอะไรขาด ธรรมชาติไม่ต้องพยายาม มันก็เป็นของมันเอง และนั่นอาจเป็นเหตุผลที่เรารู้สึกสบายใจเมื่อได้อยู่ใกล้มัน ความสุขที่ไม่ต้องมีเหตุผล เรายืนดูหิมะตก ไม่ได้มีคำถามว่ามันจะอยู่นานแค่ไหน ไม่ได้คิดว่าพรุ่งนี้จะเป็นอย่างไร เราแค่ยืนอยู่ตรงนั้น กับรอยยิ้มเล็กๆ จากใจ ความสุขแบบนั้นไม่ต้องมีเหตุผล มันเกิดขึ้น เพราะเราอยู่กับปัจจุบัน การเดินทางที่ไม่ต้องไปไกล การท่องเที่ยวเชิงธรรมชาติไม่จำเป็นต้องเดินทางไกล บางครั้งแค่เดินในเส้นทางเล็กๆ ฟังเสียงเท้าที่สัมผัสหิมะ มองลมหายใจที่กลายเป็นไอ ก็เพียงพอแล้ว การได้เดินช้าๆ ทำให้เราได้อยู่กับตัวเองมากขึ้น ความสุขเรียบง่ายของผู้คน คนในเมืองเดินช้าลง ไม่ได้เพราะจำเป็น แต่เพราะอยาก ร้านเล็กๆ เปิดไฟอุ่นๆ ไม่ได้เรียกลูกค้า แต่พร้อมต้อนรับ ทั้งหมดนี้ไม่ได้ถูกสร้างมาเพื่อความสมบูรณ์แบบ แต่มันสวย เพราะมันจริง ถ้าวันไหนคุณรู้สึกว่าชีวิตซับซ้อนเกินไป ลองนึกถึงภาพนี้ ภาพของเมืองเล็กๆ ในอังกฤษ ใต้หิมะสีขาว ที่ทุกอย่างยังดำเนินไปได้ แม้จะช้าลง บางที ความสุขอาจไม่ได้อยู่ในการได้เพิ่มอะไร แต่อยู่ในการได้ลดลง ลดความเร่ง ลดความคาดหวัง และอยู่กับสิ่งที่มี
หิมะไม่ได้สอนชีวิตด้วยคำพูด แต่มันสอนด้วยความเงียบ มันตกลงมาช้าๆ โดยไม่เร่ง ไม่แข่งขัน ไม่พยายามเด่นกว่าใคร แต่แค่การตกของมันก็เปลี่ยนทั้งเมือง เหมือนชีวิตของเราที่บางครั้งไม่ต้องรีบพิสูจน์ ไม่ต้องดัง ไม่ต้องไปให้เร็วที่สุด แค่ค่อยๆเป็นในจังหวะของตัวเอง เมื่อหิมะตก โลกช้าลง รถช้าลง คนเดินช้าลง และเมื่อโลกช้าลง ใจเราก็เริ่มได้ยินเสียงของตัวเองชัดขึ้น หิมะไม่ได้อยู่ตลอดไป มันละลายแล้วจากไป เหมือนช่วงเวลาที่ยากที่ไม่ได้อยู่กับเราตลอด ถ้าวันนี้คุณกำลังเหนื่อย อย่าโทษตัวเอง อย่าเร่งตัวเอง เหมือนธรรมชาติที่รู้จักพักใต้หิมะสีขาว ชีวิตก็ต้องการเวลาพักเหมือนกัน วันนี้ไม่ต้องรีบ แค่ได้อยู่ก็พอแล้ว ธรรมชาติที่สอนให้ปล่อยวาง ธรรมชาติไม่เคยรีบ แต่ไม่เคยสาย หิมะละลาย ทุกอย่างเปลี่ยน ไม่มีอะไรคงอยู่ตลอดไป และนั่นไม่ใช่เรื่องเศร้า แต่มันสวย เพราะเรารู้ว่าช่วงเวลานี้มีค่า แค่เพราะมันไม่ถาวร
ขอบคุณสำหรับการติดตามรับฟัง ขอให้เป็นคลิปที่ช่วยให้ทุกคนได้ฮีลใจไปกับธรรมชาติ ความสุขที่เรียบง่าย ใต้หิมะอังกฤษ หากคลิปนี้มีประโยชน์ อย่าลืมกดไลค์ กดแชร์ และติดตามกันไว้ด้วยนะคะ แล้วพบกันใหม่คลิปหน้าค่ะ สวัสดีค่ะ